นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผม ทำบุญหนึ่งร้อยบาทได้รับ
รักษาประวัติ
สองร้อยบาทรับอั่งเปาครับ
สังฆทานหนึ่งชุดนะครับผมมาเลยครับรี้บเร่งเข้ามา
ได
ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้
เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ภัยครับ
เชิญเลยครับผมเชิญเลย
อ่าให้ลูกหน่อยให้ลูกให้ลูกหน่อยให้ลูกหน่อย
หยิบมาลูกใบไหนก็ได้
ครับปัจจัยใส่ในตู้เลยครับ
อ่ะให้ลูกก่อน
ขอให้ได้โชคใหญ่กลับ
ผม
เอากลางกลางให้ลูกหน่อย
บ้านครับสุขภาพแข็งแรง
คร
โมทนา
เอามากล้องมากล้องหน่อยมากล้องหน่อยเต็ม
ับครับผมสแกนก็ได้ครับผม
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สแกนปุ๊บได้บุญปั๊บเลยนะครับผมจับใจทันใจวัยรุ่นนะครับ
เอาเลย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้
โอ้ยระวังระวัง
โอ้โห ด้านนี้บ้าง
ครับผมสาธุสาธุครับ
โอ้โหเก่งจังเลยท่านสแตมสแตมถ่ายรูปยักษ์ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปพระพระพระหน่อย
ครับรีบเร่งเข้ามาเลยนะครับผมเข้ามาเลย
อ๋ อ
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทท่านก็จะได้รับสังฆทานหนึ่งชุดนะครับ
อยากขึ้นใช่ไหมคะ
อนุโมทนาบุญครับร่วมสร้าง
ผม
เออ
ปัจจัยใส่ในตู้เลยครับผมใส่ในตู้
โรงพยาบาล
ฟังถ่ายรูปนี่
เลยนะครับ
ใส่ในกล่องเลยลูกแล้วเลือกอั่งเปาไปใบ
ถ่ายรูปนี่ ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
มหกรรมสร้างบุญสร้างกุศลใน
อ่ะมองหนึ่งสอง
ขอให้ได้โชคใหญ่สุขภาพแข็งแรงครับ
วันสงกรานต์นี้นะครับผม
เอามากล้องหน่อย
ด้านหน้าผมนี่ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลรักษา
ก็
เออ
ฟรีนะครับวัดกำลังสร้างโรงพยาบาลหน้าวัดนะฮะร่วมทำบุญสองร้อยบาทรับอั่งเปานะฮะมาหยิบเอาเอง
ได้อะไรบ้างคะได้ฮะได้อะไรคะ อ่าผ้าพบโชค
ในซองอั่งเปาจะมีลอตเตอรี่อยู่ด้วยเป็นหวยรัฐบาลนั่นเองครับงวดวันที่สิบหกเนี่ยวัดใส่ไว้ในซองไม่ให้เห็นเบอร์นะฮะเอาไปแกะลุ้นเอาเองรับบุญลุ้นโชคไปด้วยสร้างโรงพยาบาลรักษาฟรีวัดห้วยปลากั้งครับ
<laughs> อืม นี่
สามารถทำบุญได้ทั้งเงินสดและโอนผ่านบัญชี
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไป แม่กระอิมไหมคะ เออ อยากไปไหมคะอยากไปอยากขึ้นไปคะ
ครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทได้รับสังฆทานหนึ่งชุดนะครับผม
อืม อืม
ในวันสงกรานต์นี้นะครับผม
อืม
ท่านก็จะได้รับบุญรับกุศลไปอย่างล้นหลามเลยนะครับผม
นู่นนู่นนู่นไปดูใกล้ๆเลย นี่นี่
รีบเร่งเข้ามาเลยนะครับ
อ่าเต้นถ่ายรูปไหนเต้นถ่ายรูปไหน
สา ธุสาธุสาธุเด้อครับผมมาเลยครับมาเลย
อ่าหนึ่ง สอง เดี๋ยวไหวไหวอ่ะนะ
สาธุยาวๆนะครับผมจะได้บุญยาวๆนะครับผมตลอดกาลนานนะครับ
หนึ่งสอง อืม
เอาสังฆทานนี้ไปถวายกับหลวงพ่อพบโชคได้เลยนะครับผม
โอเคค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาส